สวัสดีครับ วันนี้มีประเด็นร้อนที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่เราต้องมาดูกันหน่อยนะครับ
ค่ะ เรื่องเหตุปะทะที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือมันมีข่าวออกมาแล้วก็สร้างความกังวลพอสมควรเลย เราเลยจะมาสกัดข้อมูลกันหน่อย
ดีเลยค่ะ เพราะข้อมูลมันมาจากหลายทางมาก ทั้งข่าวฝั่งไทย แถลงการกัมพูชา แล้วก็มีท่าทีจากผู้นำเขาด้วย ทั้งสมเด็จฮุนเซน ทั้งนายกฮุนมาเนต
ครับ เป้าหมายเราก็คือ อยากจะประติดประต่อเรื่องราวว่า จริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครมองยังไงแล้วเขา จัดการกันยังไงต่อ
ใช่ค่ะ ให้เห็นภาพรวมที่สุดเท่าที่ข้อมูลเรามีนะคะ
มาเริ่มที่ลำดับเหตุการณ์ก่อนเลย เห็นว่าเริ่มยิงกันตอนเช้ามืด
ใช่ค่ะ มีเสียงปืนดังอยู่ประมาณสัก 10 นาทีได้ค่ะ แถวแถวเนิน 500 ใกล้ๆช่องบก
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ มีใครเป็นอะไรไหม
มีรายงานยืนยันว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะ เป็นจ่าสิบเอก ชื่อซุนรอน
อ๋อ ครับ น่าเสียใจนะครับ แล้วฝั่งไทยล่ะครับ
ฝั่งไทยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวว่ามีการเคลื่อนกำลังพลอาวุธเข้าพื้นที่
ใช่ค่ะ มีรายงานจากทั้งสองฝั่งเลย ก็เลยทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขา ตกใจกันพอสมควร
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่ท่าทีจากฝั่งกัมพูชา ที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะจากสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ ท่านเป็นประธานองคมนตรีตอนนี้เนาะ คือท่านก็แสดงความเสียใจนะกับครอบครัวทหารที่เสียไปแต่ว่า
อือฮึ แต่ว่า
แต่ท่านก็ใช้คำแรงเหมือนกันค่ะ ประณามสิ่งที่ท่านเรียกว่าเป็นการรุกรานจากไทย คือเปรียบเทียบไปถึงเหตุการณ์ปราสาทพระวิหารช่วงปี 51-54 เลยนะคะ
โหเปรียบเทียบไปถึงตอนนั้นเลยเหรอครับ ดูเหมือนจะส่งสัญญาณแข็งเหมือนกันนะ
ก็ใช่ค่ะ ท่านบอกว่ากัมพูชาไม่อยากได้สงคราม แต่ก็ต้องป้องกันตัวเองนะ สนับสนุนให้เสริมกำลังทหาร อาวุธหนัก
อือหือ
แต่ก็ พยายามจะลดโทนเหมือนกันนะคะ คือบอกประชาชนว่า อย่าให้เรื่องนี้มันบานปลายไปเป็นความเกลียดชังทางชาติพันธุ์ คือย้ำว่าเกลียดสงคราม แต่ถ้าโดนรุกรานก็ต้องสู้
เข้าใจครับ และทางนายกฮุนมาเน่ล่ะครับ ตอนนั้นท่านอยู่ต่างประเทศด้วยนี่
ใช่ค่ะ อยู่ญี่ปุ่นพอดี แต่ท่านก็รับทราบเรื่อง แล้วก็สั่งการมาตลอดนะคะ ดูเหมือนท่านจะเน้นไปที่การเจรจามากกว่า
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ บอกว่าไม่อยากเห็นการสู้รบ หวังว่าจะคุยกันได้ดีๆ แต่ก็อธิบายว่าการเสริมกำลังเนี่ยมันเป็นแผนสำรองนะ ตามปกติเพื่อปกป้องประเทศ
ก็เป็นการเตรียมพร้อม
ประมาณนั้นค่ะ คือกัมพูชาอยากแก้ปัญหาด้วยเหตุผลทางเทคนิคกฎหมาย แต่ก็ยังสงวนสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองทุกทาง รวมถึงใช้กำลังทหารด้วยถ้าจำเป็น
แล้วกระทรวงกลาโหมเขาว่าไงครับ เห็นว่ามีแถลงออกมาด้วย
อ๋อ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ออกมา ระบุชัดเลยขอว่าทหารไทยน่ะเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน แล้วก็มายิงใส่ที่มั่น หรือที่เขาเรียกว่าสนามเพลาะของทหารกัมพูชา
อ้าว ข้อมูลคนละเรื่องกับที่เราได้ยินแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ มันก็เลยต้องฟังทั้งสองฝั่ง
ครับ ทีนี้มาฟังมุมมองฝั่งไทยบ้าง ทางกองทัพบกแม่ทัพภาคที่ 2ท่านชี้แจงว่ายังไงครับ
ทางไทยเนี่ยอธิบายว่าจุดเริ่มต้นคือ ทหารกัมพูชาเขาเข้ามาในพื้นที่ก่อนค่ะ เป็นพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ ที่เราเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน
ครับ
พอทหารไทยเห็นก็เลยส่งกำลังเข้าไป จะไปคุยไปเจรจา แต่ว่ามันเกิดความเข้าใจผิดกัน แล้วทางทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ทหารไทยก็เลยต้องยิงตอบโต้ไป
ก็คือไทยบอกว่ากัมพูชาเริ่มก่อนเพราะเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนแล้วก็ยิงก่อนด้วย
ใช่ค่ะ สาเหตุหลักๆ ที่ทางไทยมองก็คือ ความเข้าใจผิดเรื่องพื้นที่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เรื่องแผนที่ที่อาจจะถือกันคนละฉบับ ตรงนั้นมันเป็นรอยต่อ 3 ประเทศด้วย ไทย กัมพูชาลาว มันก็เลยซับซ้อนหน่อย
ประเด็นแผนที่นี่ปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเสริมจากนักข่าวสายทหาร เขาอ้างคำพูดแม่ทัพภาค2ว่าทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูเล็ตหรือสนามเพลาะในพื้นที่พิพาท ซึ่งแบบนี้มันเคยเป็นชนวนเหตุมาแล้วในอดีต
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บ ระดับนโยบายของไทยนี่พยายามจะคลี่คลายเร็วมาก
เร็วมากค่ะ ทั้งท่านรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม ท่านสุทิน แล้วก็นายกเศรษฐาเองก็ยืนยันว่ามีการคุยกันระดับสูงทันทีเลย
คุยกับใครบ้างครับ
ก็คุยกันระหว่างรมวกลาโหมผบทบ แล้วก็ผู้นำรัฐบาลทั้งสองประเทศเลยค่ะ คือเน้นว่าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย ไม่เอาความรุนแรง
เน้นความสัมพันธ์ที่ดีว่างั้นเถอะ
ค่ะ แล้วก็มีการตกลงกันเบื้องต้นเลยนะ ให้ทหารถอยกลับที่ตั้งเดิมทั้งคู่ แล้วก็ให้งดเข้าพื้นที่ทับซ้อนไปก่อนชั่วคราว
ครับ ก็เหมือนจะบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระดับใหญ่ ๆ แต่เป็นเรื่องเข้าใจผิดในระดับปฏิบัติงานในพื้นที่มากกว่า
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น คือระดับนโยบายเขาคุยกันได้เร็วมาก
การที่ตกลงหยุดยิงได้เร็ว แล้วก็เริ่มมีช่องทางประสานงานกันทันทีนี่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือถึงแม้ช่วงแรกจะมีคำพูดแรงๆออกมา มีการเคลื่อนกำลังให้เห็น แต่กลไกระดับสูงทั้งการทูต การทหาร ก็ทำงานเร็วมาก
เห็นว่าผบทบไทยกับกัมพูชาก็มีนัดจะคุยกันด้วย
ใช่ค่ะ มีกำหนดการจะคุยกัน แสดงว่าทั้งสองฝ่ายก็คือไม่อยากให้มันลุกลามจริง ๆ นั่นแหละ
ครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ก็เหมือนมาตอกย้ำอีกทีว่า พื้นที่ชายแดนที่ยังปักปันไม่เสร็จเนี่ยมันละเอียดอ่อนจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลขัดแย้งกันชัดเจนว่าใครเริ่มก่อน ปัญหาแผนที่ก็ยังอยู่
มันก็สะท้อนความท้าทายนะในการบริหารจัดการพื้นที่แบบนี้มันต้องอาศัยความเข้าใจความไว้ใจกันในระดับพื้นที่ปฏิบัติงานด้วย แม้ว่าระดับนโยบายจะบอกว่าสัมพันธ์ดีก็ตาม
ถูกต้องครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างเรื่องการปกป้องอธิปไตยในพื้นที่ที่ยังเห็นต่างกันอยู่ กับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน
ค่ะ เพื่อไม่ให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ความเข้าใจผิดหรือการกระทบกระทั่งในพื้นที่เนี่ย มันขยายวงกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้
โดยเฉพาะในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดแล้ว การกระทบกระทั่งเล็ก ๆ บางทีมันส่งผลกว้างกว่าที่เราคิดนะครับ
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากๆ ในการบริหารความสัมพันธ์ชายแดนค่ะ